ธันวาเคลื่อนไหวแล้วหลังกรีนประกาศเลิก เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนางแบบมากความสามารถที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับสาวกรีนอัษฎาพรดารานักแสดงที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ได้คบหาดูใจกันมาอย่างยาวนาน ที่อยากจะมีข่าวดีในกันเร็วๆนี้ ถือเป็นอีกคู่ที่คบกันมายาวนานสำหรับกรีนอัษฎาพรกับธันวาสุริยจักร หลายคนก็ลุ้นว่าเมื่อไรจะแต่งงานกันสักทีค่ะ ยิ่งพอมีข่าวออกมาว่านักแสดงสาวไปฝากไข่ทำให้แฟนลุ้นหนักสยบข่าวลือ ว่าทั้งคู่นั้นได้เลิกกันแล้ว ต่อมาด้านสาวกรีนได้ออกมาประกาศว่าเลิกกันแล้วจากแฟนเหลือแค่เพื่อน พร้อมแท็กหาหนุ่มธันวาอีกด้วยค่ะ ล่าสุดทางด้านหนุ่มธันวาได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวโดยหนุ่มธันวาได้ออกมาโพสต์ภาพคู่โดยระบุข้อความว่าเราสองคนใช้เวลาตัดสินใจอยู่นานและคิดว่าจะทำยังไง และเราก็ได้ข้อสรุปและเราอยากให้ออกไปตาม